ในโอกาสงานปีเด็กสากล องค์การทุนสงเคราะห์เด็ก แห่งสหประชาชาติ ขอให้ข้าพเจ้า กล่าวปรารภสั้นๆแก่ท่านทั้งหลาย คงจะไม่เป็นการผิดอย่างใด ที่ข้าพเจ้า จะพูดว่าเด็ก เป็นผู้ที่จะได้รับช่วง ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากผู้ใหญ่ รวมทั้งภาระรับผิดชอบ ในการทำรงรักษา ความผาสุกสงบ ของประชากรในโลก ดังนั้น เด็กทุกคน จึงสมควรและจำเป็น ที่จะต้องได้รับการอบรมเลี้ยงดู อย่างถูกต้องเหมาะสม ให้มีความสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์ต่างๆ พร้อมทั้งการฝึกหัดขัดเกลาความคิดจิตใจให้ประณีต ให้มีศรัทธามั่นคง ในคุณความดี มีความประพฤติเรียบร้อยสุจริต และมีปัญญาฉลาดแจ่มใส ในเหตุในผล หน้าที่นี้ เป็นของทุกคน ที่จะต้องร่วมมือกันกระทำ โดยพร้อมเพรียงสม่ำเสมอ คือผู้ที่เกิดก่อน ผ่านชีวิตมาก่อน จะต้องสงเคราะห์อนุเคราะห์ ผู้เกิดตามมาภายหลัง ด้วยการถ่ายทอดความรู้ ความดี และประสบการณ์อันมีค่าทั้งปวงให้ ด้วยความเมตตาเอ็นดู และด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้เขาทราบ ให้เขาเข้าใจ และสำคัญที่สุด ให้เขารู้จักคิด ด้วยเหตุผลที่ถูกต้อง จนเห็นจริง ด้วยตนเองได้ ในความเจริญและความเสื่อม โดยในนี้ บิดามารดา จึงต้องสอนบุตรธิดา พี่ จึงต้องสอนน้อง คนรุ่นใหญ่จึงต้องสอนคนรุ่นเล็ก และเมื่อคนรุ่นเล็ก เป็นผู้ใหญ่ขึ้น จึงต้องสอนคนรุ่นหลังต่อไป ไม่ให้ขาดสาย ความรู้ ความดี ความเจริญงอกงามทั้งมวล จึงจะแผ่ไพศาลไปได้ ไม่มีประมาณ เป็นพื้นฐาน ของความวัฒนาผาสุกอันยั่งยืน ในโลก สืบไป